ราคายังไงให้ขายดิบขายดีอย่างกับแจกฟรีนะคะ เรื่องนี้ทาร่าได้ยินมาจากเบนจามินฮาวีเป็นโค้ชของโค้ชของโค้ชอีกทีหนึ่งชื่อดังในออสเตรเลียนะคะ วิธีการตั้งราคาเบนจามินเขาให้เทคนิคไว้แบบนี้ค่ะ อันที่หนึ่งให้เราคิดถึงสินค้าราคาแพงดีต้องใช้สมองในการตัดสินใจค่ะ อย่างถ้ามือถือเครื่องเนี้ยอะไรที่แบบมันสัก ห้าพัน สี่พัน สามพัน อ่ะสัก สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย เราจะเริ่มคิดเยอะแล้วเฮ้ยมันจะซื้อดีไม่ซื้อดีมันคุ้มไม่คุ้มมันต้องทำ research สารพัดกว่าที่เราจะตัดสินใจซื้อได้ ราคาอย่างเงี้ยอย่าไปตั้งกับราคาแบบที่สองคือราคาที่แบบถูกมากอะแบบมือถืออะไรเครื่องละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญสองร้อยสามร้อยถ้ามันถูกขนาดเนี้ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกเกินไปมันต้องใช้ไม่ดีแน่เลย มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งราคาแบบเนี้ยก็อย่าไปตั้งเพราะคนเขาก็จะซื้อยากเหมือนกัน และเราต้องตั้งราคาแบบไหนรู้ไหมเราต้องตั้งราคาแบบที่เรารู้สึกว่าของคุณภาพขนาดเนี้ยเราขายมันลงมาสักประมาณเนี้ย ให้คนรู้สึกว่ามันคุ้มอะค่ะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราไปเดินซื้อเสื้อผ้า ทุกคนน่าจะเคยเจอเนาะเฮ้ยเสื้อตัวนี้สวยมากเลยอะเราลองดูแล้วก็สวยมากเลยอะแต่เราก็ยังคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะเอาไปใส่ที่ไหนใส่เมื่อไหร่ใส่ไปงานอะไรก็ยังไม่รู้แต่ราคามันถูก ซื้อมาไว้ก่อนค่อยไปหาโอกาสข้างหน้าเบนจามินเขาบอกว่าให้เราตั้งราคาประมาณนั้น ราคาที่ไม่ได้ถูกจนน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้แพงจนต้องใช้สมองในการตัดสินใจ เอาราคาที่แบบถ้าเทียบกับคุณภาพขนาดนี้แล้วคุ้มคุ้มเอากลับมาก่อนให้ขายของแบบนี้นะคะถ้ารู้สึกเทคนิคนี้น่าสนใจมากนะคะเลยอยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอยู่ และใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อยากพัฒนาตัวเองอยากเติบโตในทุกด้านทั้งเรื่องธุรกิจการงานการเงินความรักความสัมพันธ์การเติบโตทางจิตวิญญาณสุขภาพนะคะฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ